กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันช่วงแรกๆนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ มาพบมาเจอกับแวดวิไลนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาในคลิปนี้ครับทางแอดวิไล นะครับมีตัวเลขแนวทางนะครับก็คือ เซียนดื้อด้านนะครับบนอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ แนวทางตัวเลขของเซียนดื้อด้านนะครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่นะครับเป็นบนเด้อครับคลิปนี้ บนอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับล่างเด้อครับย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ อยากคุณพ่อคุณแม่สับสนในตัวเลขแนวทางนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับมาถึงสรุปโค้งสุดท้ายกัน นะครับแอดวิไลก็ได้สรุปไปหลายแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ เบิ่งคลิปไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับสำนักใดที่ว่าเด็ดนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็รอคอยติดตามกันนะครับ เอาครับเซียนดื้อด้านนะครับบนอย่างเดียว อ่าจะให้เบิ่งเริ่มจากเลขติดก่อนนะครับ อ่าเลขติดก่อน อ่าเลขติด เลขติดบน ครับบนอย่างเดียว อ่าเซียนดื้อด้านนะครับไม่มีเลขวิ่งมานะครับ เอฟ ซี ว่าเบิ่งเลขติดกันครับเลขติดคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น นะครับเลขติดเซียนดื้อด้านได้มาที่ สอง ศูนย์ สี่นะครับนี่คือเลขติดนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าเบิ่งให้ดี นะครับติดบน มาเบิ่งชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวก็คือ เพิ่นจะมีตัวเน้นย้ำนะครับมีหกชุดนะครับ ชุดเน้นสามชุดชุดร่องสามชุดนะครับอ่าเริ่มจากชุด เน้นกันก่อน อ่าหก สอง แปด สี่ สอง แปด อ่าเลขตัวเดิมนะครับเพียงแต่เปลี่ยนหลักร้อย ห้า สอง แปด อันนี้คือชุดเน้นนะครับสามชุดข้างบนเดี๋ยวทางเอวิไลจะขีดเส้นแดงข้างล่างให้ ตัวเน้นย้ำนะครับ อ่าชุดรอง ชุดรองครับก็คือ อ่าชุดรอง ชุดรองคือ หกคือกันนะครับหลักร้อยครับหก ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม อ่าก็เป็นเลขหลักเดียวครับเป็นศูนย์สามแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นหลักร้อย อ่าห้า ศูนย์ สามครับ อ่านี่คือ ชุด สามตัวบนนะครับอ่าชุดสามตัวบน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ นี้เป็นตัวรองนะครับ ข้างบนเป็นตัวเน้น อ่า อามาเบิ่งชุดสองตัวกันนะครับชุดสองตัว ชุดสองตัวนะครับกระตัดออกมาจากชุดสามตัวนะครับ เอฟ ซี จะมี คู่แรกครับ สองแปด สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ สองสี่ แล้วก็ ศูนย์สาม อ่า นี่คือสุดสองตัวบนนะครับ อ่าทางแอดวิไลก่อนจะเน้นย้ำนะครับแอดวิไลจะมา ทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับเพื่อคุณพ่อคุณแม่เขียนตามว่าท่านนะครับอาเซียนดื้อด้านครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเลขติดครับ สองศูนย์สี่ครับเลขติด ตัวเน้นครับชุดสามตัวบน อ่าตัวเน้นก็คือหก สอง แปด สี่ สอง แปด ห้า สอง แปด เพียงแต่เปลี่ยนหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี หลักร้อยจะมีหก สี่ ห้านะครับหก สี่ ห้า อ่าตัวไปเป็นตัวรองนะครับชุดสามตัวบนเป็นตัวรองก็คือ หก ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สามครับเป็นเลขตัวเดียวก็คือศูนย์ สาม เพียงเตีย เปลี่ยนเป็นหลักร้อยครับก็คือ หก สี่ ห้าเหมือนเดิมกับชุดเน้นนะครับเป็นหลักร้อย สรุปแล้ว หลักร้อยของเซียนดื้อด้านครับมีหก สี่ ห้า หก สี่ ห้านะครับหลักร้อยนะครับอ่า ชุดสองตัวล่างอ่าขออภัยครับชุดสองตัวบนอ่าลิ้นพันแล้วแอดวิไลนะครับชุดสองตัวบน คู่แรกครับสอง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม มีทั้งเบิดหกชุด อ่าแต่เซียนดื้อด้านนะครับเพิ่นวงกลมเม็ดเดียว วงกลมเม็ดเดียวจริงๆคือ อ่าวงกลมเม็ดเดียวคือ สอง แปด อ่า สอง แปดครับวงกลมเม็ดเดียว เหลือสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม เหลือห้าชุดนะครับอ่าเหลือห้าชุดสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม เซียนดื้อด้านบ่ได้ตัดทิมนะครับ เอฟ ซี เอาคุณพ่อคุณแม่สามารถจัดได้ ถ้าบ่มักตัวเน้นย้ำคือสอง แปดนะครับ สามารถ อ่าเล่นได้ ตัวร่องจะเป็นศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ อ่าแนวทางชัดเจน แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับแคปหน้าจอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าแคปหน้าจอกันเลย อ่าครับยังมีหลายคลิปที่จะล่อค่อยสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันอ่าถือว่าสรุปแล้วนะครับเซียนดื้อด้านนะครับอ่าสรุปแล้ว อ่าดับล่างตัวตรงนะครับน่าติดตามมากอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่แอดวิไลกันลงให้แล้วสำหรับเซียนดื้อด้านนะครับงวดที่ผ่านมาดับอยู่ดับแบบไม่มีลากไม่เกิดเลยนะครับปล่อยไปแล้วนะครับดับล่างตัวตรง อาจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ